สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน วิธีการแกะถ่านรีโมทนะครับ ที่ว่า เคยได้ยินว่าเปลี่ยนครั้งละสี่ห้าร้อย สองสามร้อยนะครับ อันนี้จะมาสอนวิธีกันนะครับ รุ่นนี้เป็นของ โตโยต้า นะครับ ไอ้ถ่าน รีโมทของทุกรุ่นครับเหมือนเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์ หรือว่าขอให้เป็นรีโมทนะครับ จะมีช่องแงะอยู่ช่องแกะอยู่ตรงนี้นะครับผม แต่ว่าอันนี้คือผมแกะมาหลายรอบแล้ว เพราะว่าผมเป็นช่าง ผมสามารถแกะได้ ในการแกะคือหาอะไรมางัดตรงนี้นะครับ ถ้าใหม่ๆอาจจะ งัดยากหน่อยนะครับ จะเป็นร่องนะครับ ให้ค่อยๆงัดนะครับ ถ้าของใหม่บอกตรงของใหม่จะงัดยากหน่อย อันนี้นะครับ งัดออกมาเลย พองัดออกมาปุ๊บ จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วจะสอนวิธีการซื้อฐานด้วยนะครับผม นี่ครับ เครื่องมือจะใช้ไม่ค่อยเยอะนะครับ หาอะไรง่ายๆตามบ้านก็งัดได้อย่าง พองัดออกมาปุ๊บ ก็จะงัดมาอีกทีครับ เพื่อให้มันออกมาเป็นแบบนี้ เห็นนะครับ พองัดออกมาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บ นี่คือปุ่มกดนะครับผม นี่เห็นไหมครับ จะประกบเข้าไป มันจะมีล็อกของมันนะครับผม เวลาใส่จะมีล็อกเข้าไปข้างในเลย เวลาใส่จะมีล็อกนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเข็มตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ จะใส่ล็อกเข้าไปข้างในเลย เราเสร็จปุ๊บ ให้งัดออกนี่นะครับ นี่นะครับ ให้งัดออก ให้งัดออกนะครับ งัดออกนะครับ งัดดีๆนะครับ ระวังหักด้วย พองัดเสร็จปุ๊บ เห็นไหมครับ ฐานมันจะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วแต่เบอร์นะครับ จะเป็นเบอร์อย่างนี้นะครับ เห็นเบอร์ไหมครับ สองศูนย์หนึ่งหก สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์สามศูนย์ อันนี้นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของอ่า โซนี่ แล้วก็ Panasonic แล้วก็อ่า ยี่ห้อหนึ่งจำไม่ได้แล้ว หาซื้อได้ตามเซเว่น บิ๊กซี มินิบิ๊กซี โลตัส นะครับ เอสเพส นะครับ หาซื้อได้ครับ จะวางอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ แต่ถ้าเกิด ใครที่เปลี่ยนไม่เป็นให้ ต้องดูเบอร์ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นเบอร์ ดูเบอร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปซื้อครับ ตรงนี้จะใช้ประมาณสามโวลต์หมดทุกอันเลย ต้อง เวลาไปซื้อต้องดูเบอร์ก่อนนะครับ ถอดก่อนเลย ถอดก่อนเลย แล้วก็ใส่แล้วค่อยไปซื้อก็ได้ เพราะว่าของพวกนี้ใช้นานๆไปสามสี่ปี สองสามปี หมดอายุแน่นอนครับผม แล้วแต่ว่าท่านจะได้มาเป็นแบบไหน โอเคนะครับ วิธี หาซื้อได้ตามเซเว่น บิ๊กซี มินิบิ๊กซี โลตัส ได้หมดนะครับผม นี่ครับ รหัสฐานนะครับ นี่เป็นของโตโยต้า อ่า สองศูนย์สามสองกับสองศูนย์หนึ่งหกต่างกันขนาดไหนคือความหนาครับ นี่จะมีความหนากับขนาด ขนาดอาจจะเป็นหนึ่งหก กว่าก็ได้ อันนี้มันเป็นรุ่นบาง จะมีรุ่นหนา แล้วก็รุ่นเล็กนี่ครับ จะมีขนาดเบอร์อยู่ครับผม ได้เวลาใส่เข้าไปนี่นะครับ จะมีล็อกเข้าไป ใส่เข้าไป มันจะล็อกของมันอยู่ข้างใน ได้เวลาใส่นะครับ ดูด้านนะครับ มันจะมีด้านเล็กกับด้านใหญ่นะครับ สองด้านนี้ ข้างในก็จะใส่ไปอย่างนี้เลย ก็เวลาซื้อถ่านมาเปลี่ยนปุ๊บ แล้วก็กดปุ๊บ จะดังนี้ พอเวลากดว่า ใช้งานได้ไหม จะขึ้นสีแดง แสดงว่าถ่านมีใช้งานได้ เวลาประกบนี่นะครับ จะมีร่องเป็นรูนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นรูอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เห็นนะครับ เห็นนะครับ จะมีรูครับ มีรูเป็นร่อง แล้วก็ขนาดของมันจะใส่ เข้าไปเป็นเหลี่ยมพอดี ไม่ต้องกลัวว่าใส่แล้วมันจะพังไม่มีแล้วครับผม ถ้าใส่พังพังทุกรุ่นครับผม พอใส่พังเสร็จปุ๊บ ด้านนี้เสร็จปุ๊บ นี่ครับ มีล็อกประกอบแค่นั้นแหละครับผม กดเข้าไป นี่นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ให้กดติดตามด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิด ใครข้องใจตรงไหนทำไม่ได้ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับ